สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Channel Tarot by Jummy นะคะ คลิปนี้เราจะมาอัปเดตดวงความรักให้กับเพื่อนๆชาวราศีกุมภ์ในช่วงครึ่งเดือนแรกพฤษภาคม 64 กันนะคะ การแบ่งวันที่ของช่องเรานะคะ เป็นการแบ่งวันที่แบบโหราศาสตร์ตะวันตกก็จะไม่เหมือนกับของไทยนะคะ เพื่อนๆสามารถลงไปดูรายละเอียดการแบ่งวันที่ได้นะคะ ที่ด้านล่างใต้ description นะคะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากจะชมแบบลัคนาราศีดาวศุกร์ดาวจันทร์อยากจะชมแบบไหนก็ได้หมดเลยนะ ก็สวัสดีนะคะ เพื่อนๆผู้ติดตามเก่านะคะ แล้วก็สวัสดีผู้ติดตามใหม่ทุกๆท่านเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าท่านใดนะคะที่เพิ่งเปิดเข้ามาเจอคลิปนี้นะคะ เพิ่งหลงเข้ามาในช่องนี้นะคะ และถ้าเกิดว่าคุณนะคะ รู้สึกว่าพลังงานเรื่องราวนะคะ มันใกล้เคียงกับชีวิตของคุณนะคะ และคุณอยากจะ เช็คดวงพลังงานในคลิปอื่นๆย้อนหลังนะคะ ก็สามารถทำได้นะคะ เพื่อนๆสามารถไปที่หน้าช่องนะคะ แล้วก็ไปที่เมนู playlist นะคะ เราก็จัดเก็บไว้ให้นะคะ เป็นหมวดหมู่ของแต่ละเดือน ให้เพื่อนๆได้ไปไล่เช็คดูกันได้นะคะ มาค่ะ เรามาเริ่มกันเลยนะคะ ขอดูนะคะ พลังงานความรักในฝั่งของ ตัวคุณ ในช่วงที่ผ่านมานะคะ จนถึงปัจจุบันนะคะ เพื่อนๆของเรา ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันเป็นอย่างไรกันบ้างคะในเรื่องราวความรักความสัมพันธ์ของตัวคุณ ใบแรกขึ้นมาเป็น9ไม้เท้านะคะ ตามมาด้วย The Fool 8ไม้เท้า The Strength นะคะ ใครคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวราศีสิงห์ก็ได้นะ และ8เหรียญนะคะ พลังงานเรื่องราวของคุณนะคะ ในช่วงที่ผ่านมานะ ดูเหมือนว่าเป็นช่วงที่ตัวคุณ ไปทุ่มเทไปใส่ใจให้กับเรื่องของการงานแล้วก็การเงินการทำมาหากินของคุณมากกว่านะ ดูเหมือนว่าในช่วงที่ผ่านมานะคะ ตัวคุณงานเยอะนะ งานเยอะ แล้วก็เงินก็โอเคนะคะ เงินก็มาเรื่อยๆเลยนะ อาจจะเป็นช่วงที่ตัวคุณนะรู้สึกว่าแบบ เฮ้ย มันก็โอเคนะ คือถ้าคุณขยันน่ะ ถ้าคุณทำอ่ะ คุณก็ได้คืนกลับมาเป็นตัวเงินนะ ยิ่งคุณขยันมากเท่าไหร่คุณก็ได้เงินกลับมามากเท่านั้นน่ะ แล้วเหมือนว่าตัวคุณก็แบบก็โอเคอ่ะ ก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยชีวิตฉันมันก็ดูดี มันก็ดูสนุกสนานดี รู้สึกมีความสนุกสนานกับการทำงาน ถึงแม้ว่าในบางท่านนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาตัวคุณอาจจะรู้สึกเหนื่อยๆเบื่อๆเซ็งๆกับเรื่องงานไปบ้างนะ แต่ว่า ตัวคุณอาจจะ เรื่องงานนะมีปัญหาแต่ว่าเรื่องเงินน่ะมันอาจจะกำลังดีกำลังโอเคนะกำลังอาจจะเป็นช่วงขาขึ้นของคุณก็ได้นะถ้าเกิดว่าท่านไหนนะคะที่ ทำงานประจำอยู่แล้วก็ทำอาชีพเสริมนะคะดูเหมือนว่าอาชีพเสริมรายได้เสริมของคุณนะคะมันไปได้ดีนะ มันไปได้แบบเรื่อยๆอ่ะถ้าคุณแบบขายของออนไลน์อะไรอย่างงี้นะคะออเดอร์คุณก็แบบ มาเรื่อยๆเลยอ่ะมาเรื่อยๆแบบที่คุณแบบ อาจจะไม่เคยคาดคิดมาก่อนนะว่าแบบเอ้ยมันจะดีแบบนี้นะรู้งี้แบบทำมาตั้งนานแล้วอะไรประมาณนั้น แล้วก็ดูเหมือนว่าถ้าเกิดว่าใครนะคะที่กำลังรอคอยข่าว ในเรื่องที่เกี่ยวกับการงานของคุณอยู่อ่ะ เหมือนว่าตัวคุณกำลังจะได้รับข่าวดีเข้ามานะคะหรือว่า อาจจะมีข่าวดีเข้ามาแล้วก็ได้นะในเรื่องของการงานของคุณเนี่ย อาจจะมีการตอบรับ อาจจะมีในเรื่องของการติดต่อธุรกิจนะคะการงานอะไรของคุณเนาะที่คุณรู้สึกว่าแบบ เฮ้ยได้รับคำตอบแล้วว่ามันรู้สึกโล่งแล้วว่ารู้สึกแบบ ไม่ต้องรอคอยแล้วอะหรือว่าอาจจะ เหมือนกับ มีข่าวดีอะไรเข้ามาสักอย่างหนึ่งนั่นแหละแล้วทำให้คุณเหมือนกับว่าแบบมันสิ้นสุดการรอคอยสักทีอะ บางท่านอาจจะ เหมือนกับรอคอย ผลการสัมภาษณ์งานหรืออะไรสักอย่างหนึ่งนะ แล้วตัวคุณแบบอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยสัมภาษณ์มาหลายที่แล้วมันยังไม่ได้สักที่เลยอะไรอย่างนี้ แต่ดูเหมือนว่าเนี่ยมันจะมีนะข่าวดีเข้ามาเนี่ย มันจะมีแหละสักที่หนึ่งนี่แหละที่เขาแบบตอบรับคุณน่ะ แล้วก็แบบรับคุณเข้าทำงานน่ะแล้วคุณก็รู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคเลย มันดีมากนะรู้สึกว่าแบบสิ่งที่คุณรอคอยมานานในที่สุดมันก็ได้สักทีเนาะ ตัวคุณนะคะอาจจะต้องแบบใช้ความพยายามใช้ความสามารถอะแสดงความสามารถของคุณน่ะ ให้คนอื่นเขาได้เห็นให้ที่ทำงานของคุณได้เห็นให้หัวหน้างานของคุณได้เห็นน่ะ ว่าคุณเป็นคนที่แบบ มีความขยันมีความอดทนมีความภาคเพียร มีความแบบว่าสีทนได้อะไม่ว่ามันจะหนักจะเหนื่อยแค่ไหนคุณก็แบบ ได้เอาอยู่ไหว ส่งมาให้ฉันฉันรับไว้เองนะประมาณนั้นเพราะเหมือนว่าตัวคุณอยากพิสูจน์ตัวเองอยากพิสูจน์ผลงาน ให้หัวหน้าคุณหรือว่าบริษัทของคุณนะเขาแบบ ได้รับรู้อะถึงฝีมือของคุณในการทำงานเนี่ย ส่วนในเรื่องของความรักความสัมพันธ์หรอดูเหมือนว่ามัน เป็นอะไรที่ตัวคุณน่าจะ เหมือนอยู่โสดๆอะ เหมือนบางท่านก็อาจจะเป็นโสดๆนะ เหมือนแบบ รักอิสระนะ อาจจะมีคนคบคนคุยนะคะ แต่เหมือนกับว่า ยังไม่ได้ ลงหลักปักฐานอะไรกับใครอ่ะ เหมือนว่ามันยังมีบางสิ่งบางอย่างที่คุณกับคนที่คุณคบดูใจกันอยู่อ่ะ มันยังมีอะไรที่แบบ แตกต่างกันอยู่เยอะเหมือนกัน อาจจะเป็นแบบเรื่องของอายุนะคะ เชื้อชาติความคิดทัศนคติการใช้ชีวิตอะไรของคุณกับเขาอ่ะ ที่ตัวคุณก็รู้สึกว่า ใจเย็นๆ ขอดูไปก่อน ขอศึกษาดูใจกันไปเรื่อยๆก่อนนะ แล้วก็ถ้าเกิดว่าความสัมพันธ์นะคะของคู่ไหนนะ ที่ ถ้ามันมีการแบบว่านิ่งๆเงียบๆกันไปพักหนึ่งนะ ก่อนหน้านี้นะคะ ใครคนนั้นของคุณเนี่ยเขาอาจจะมีการติดต่อทักทายกลับมาหาคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ แล้วทำให้คุณรู้สึกว่าแบบเอ้ย รอมาตั้งนานทำไมเขาหายไปตั้งนานสุดท้ายเขาก็ทักกลับมาหาคุณสักทีนะ ทำให้คุณรู้สึกว่าแบบมันสิ้นสุดการรอคอยนะ ไปต่อค่ะ เราไปดูพลังงานความรักในฝั่งของใครคนนั้นกันบ้างนะ พลังงานในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะ พลังงานในฝั่งของตัวเขาเป็นอย่างไรกันบ้างคะ ขึ้นมาเป็น1ดาบ นี่มี8ไม้เท้าเหมือนกันเลย2ดาบ เด็กดาบทำไมมาแบบดาบเยอะเนาะ แล้วก็ The Emperor นะคะ ใครคนนั้นของคุณอาจจะเป็นชาวราศีเมษก็ได้ เขาอาจจะเป็นคนที่อายุมากกว่าคุณก็ได้นะคะ เขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้ อาจจะเป็น พ่อม่ายก็ได้ อาจจะเป็นคนต่างถิ่นแดนไกล อาจจะเป็นคนที่ มีอำนาจวาสนาบารมี มีชื่อเสียง มีคนเคารพนับหน้าถือตา เป็นคนที่แบบ ไปไหนใครก็เกรงขามนะ เขาอาจจะเป็นคนใหญ่คนโตนะคะ เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ก็ได้นะ ที่แบบมีลูกน้องบริวารนะคะ ในช่วงที่ผ่านมาดูเหมือนว่าพลังงานของคุณและเขามันมีการบล็อก มีการปิดกั้นการติดต่อสื่อสารอะไรกันเกิดขึ้นน่ะ คุณอาจจะบล็อกเขาหรือเขาบล็อกคุณ แต่ดูเหมือนว่ามันจะมีการปลดบล็อกให้กันนะ และพอมีการปลดบล็อกให้กันปุ๊บ มันก็เลยมีการทักหากัน มีการแบบ ได้กลับมาคอนเน็กกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ นะ เพราะในช่วงที่ผ่านมานะคะ มันอาจจะมีการแบบส่องกันไปส่องกันมาเนาะ ส่องกันว่าเมื่อไหร่จะปลดบล็อกกันสักทีเนาะ สุดท้ายนะคะ ก็มีการปลดบล็อกให้กันนะ แล้วก็กลับมาพูดคุยกลับมาส่งข้อความหากันติดต่อหากันอีกครั้งหนึ่ง เหมือนว่ามันจะได้มีการแบบเคลียร์อะไรกันเกิดขึ้นด้วยนะคะ อาจจะมีการแบบ ถามหาความชัดเจน ถามหาคำตอบอะไรบางอย่างในความสัมพันธ์นี้ระหว่างคุณกับเขา ในช่วงที่ผ่านมานะคะ พลังงานในฝั่งของใครคนนั้นนะคะ ดูเหมือนว่าเขาเอง ก็มีความลังเลใจเหมือนกันนะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์นี้ดีอะเหมือนอารมณ์ประมาณว่าแบบ เขาอะถามใจตัวเองว่าจะไปต่อหรือจะพอแค่นี้เนาะ แต่สุดท้ายแล้วนะคะ เหมือนว่ามันจะมีการตัดสินใจนะว่าอยากจะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้กับคุณน่ะ ที่ผ่านมาที่แบบนิ่งเงียบกันไปอะตัวเขาอาจจะมีอะไรลังเลใจ อยู่ภายในใจของเขาเนาะแต่สุดท้ายเขาก็ ตัดสินใจนะคะ ที่จะไปต่อกับคุณนะ ไปต่อค่ะ เราไปดูพลังงาน outcome กันนะ สิ่งที่จะเกิดขึ้นกับคุณทั้งคู่นะคะ จะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างแนวโน้มในความสัมพันธ์นี้ จะมีการ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้กันบ้างไหม The Hangman นะคะ The Empress โอ้ขึ้นมาเป็นไพ่คู่หนึ่งคู่เนาะ The Emperor กับ The Empress นะคะ คุณสองคนมีความเป็นคู่กันอยู่นะ สี่ไม้เท้า 10 ดาบ และ3เหรียญ อ่ะ พลังงาน outcome นะคะที่ขึ้นมานะ มัน ทำให้เห็นว่าในบาง คู่นะคะ คุณกับเขา ก็ เป็นครอบครัวกันเนี่ยแหละ ในบางท่านคุณสองคน อาจจะมีปัญหาแง่งอนอะไรกันไป ไม่เข้าใจอะไรกัน มีอะไรที่มันต่างกัน แล้วเหมือนอาจจะ พยายามจะเอาชนะอะไรกันเนาะ แต่ดูแล้วนะคะ การเอาชนะมันอาจจะไม่ช่วยอะไรในความสัมพันธ์นี้เนาะ อาจจะต้องแบบว่าวางดาบลงนะคะ แล้วคุยกันดีๆนะ ใช้ความสุภาพ ใช้ความอบอุ่นอ่อนโยน ใช้ความใจเย็นนะ เพื่อที่จะสยบ เจ้าสิงโตเกรี้ยวกราดนี้นะคะ เพราะว่าคุณสองคนนะมีความเป็นคู่กันแหละ มันตัดขาดกันไม่ได้หรอก ห่างกันไปก็คิดถึงนะ ห่างกันไปก็รู้สึกว่า มันเป็นห่วงอะ เพราะว่าพะวงนะคะ ในบางท่านนะคะ คุณกับเขาอาจจะยังไม่ได้เป็นครอบครัวกัน แต่ว่าเคยมีการพูดคุยวางแผนมั่นหมายแต่งงานอะไรกันไว้มาก่อนหน้านี้ แล้วก็มันอาจจะมีแบบประเด็นปัญหาอะไรเกิดขึ้นเนาะ มีการแบบทำร้ายใจกันนะคะ ทำให้มันเกิดความแบบ ผิดหวังเจ็บปวดเสียใจกันไป แต่ดูเหมือนว่าคุณสองคนน่ะ สุดท้ายแล้วอะ ความสัมพันธ์ที่มันนิ่งๆเงียบๆกันไปเป็น The Hangman ที่มันเป็น10ดาบกันไปเนี่ย มันอาจจะมีการได้กลับมาปรับความเข้าใจกันอีกครั้งหนึ่งอะ เพราะว่าคุณสองคนน่ะมีความรักให้กันและกันอยู่แหละ มีความมั่นคงให้กันและกันอยู่นะเนี่ย ยังอยากที่จะทำให้ความฝันของคุณทั้งคู่มันเป็นความจริง เพราะว่าคุณทั้งสองคนนะน่าจะเคยมีความฝันอะไรร่วมกันน่ะ บางท่านนะคะอาจจะเป็นในเรื่องของการ ซื้อบ้านด้วยกัน สร้างบ้านด้วยกัน ย้ายมาอยู่ด้วยกัน เป็นครอบครัวกันเนาะ มันจะมีการได้มาปรับความเข้าใจกันนะคะ แล้วก็ในบางท่านนะคะ คุณกับเขาว่าอาจจะเป็นคนที่อยู่ในที่ทำงานเดียวกันก็ได้ อาจจะ อยู่ในบริษัทเดียวกันองค์กรเดียวกันนะคะ ที่แบบ มันก็ยังเห็นหน้าเห็นตากันอยู่เนาะ สุดท้ายก็จะได้กลับมาปรับความเข้าใจกันสักทีนะ ในบางท่านนะคะ คุณกับเขาอาจจะมีเพื่อนคนเดียวกัน เพื่อนฝูงกลุ่มเดียวกันด้วยก็ได้นะ อาจจะมีเพื่อนนะคะ เข้ามาเป็นคนกลางช่วยไกล่เกลี่ยให้กับคุณทั้งสองคนก็ได้เนาะ หรือว่าอาจจะเป็นในเรื่องของ การติดต่อประสานงาน ในเรื่องของการทำงานเนี่ยแหละ เข้ามาทำให้คุณทั้งสองคนได้กลับมาพูดคุยได้กลับมาติดต่อกันอีกครั้งหนึ่งก็ได้ อาจจะเป็นเพราะเรื่องงานเนี่ย คุณสองคนอาจจะแบบ อยู่ห่างไกลกันก็ได้นะ เพราะว่าใครคนนั้นของคุณเขาอาจจะเป็นคนต่างชาติก็ได้อะ แต่ว่า ได้กลับมาพูดคุยกันอีกครั้งก็เพราะว่าเรื่องงานนี่แหละ เรื่องงานมันเป็นตัวนำพาให้คุณทั้งสองคนได้มาปลดบล็อกกัน แล้วก็มาคุยกันอีกครั้งหนึ่ง คนที่เข้ามามีอิทธิพลกับคุณในช่วงนี้นะคะ อาจจะเป็นชาวธาตุไฟก็ได้ เมษสิงห์ธนู แล้วก็ชาวธาตุลมนะคะ มิถุนตุลกุม แล้วก็อาจจะเป็นชาวธาตุดินก็ได้นะคะ พฤษภกันมังกร ประมาณนี้ พลังงานหน้าไพ่นี้มันก็อาจจะเกิดหรืออาจจะไม่เกิดกับใครก็ได้นะคะ และอาจจะสลับกันเป็นไวซ์เวอร์ซ่าได้นะ ไปต่อค่ะ เราไปส่องความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นที่มีต่อคุณกันบ้างค่ะ ความรู้สึกส่วนลึกในใจของใครคนนั้นที่มีต่อคุณ ถ้าหากว่าเขาบอกอะไรคุณผ่านคลิปนี้ได้นะคะ เขาอยากจะบอกกับคุณว่า 9 เหรียญ The Sun 7 ถ้วย โอ้ เดวิลนะคะ เขาอาจจะเป็นชาวราศีมังกรก็ได้นะ แล้วก็2ดาว สิ่งที่เขาอยากจะบอกกับคุณนะคะ เขาอยากบอกว่าคุณเป็นคนที่ ดูสวยดูหล่อดูดีมีเสน่ห์เป็นคนที่แบบมีออร่าไปที่ไหนใครก็แบบสนใจเป็นจุดเด่นนะคะ เป็นจุดสนใจของคนทั่วไปเนาะ เขาอยากบอกว่าตัวคุณนะคะ ดูดีขึ้นน่ะ ดูสวยขึ้น ดูหล่อขึ้น ดูแบบ กลับมาดูแลตัวเองได้ดี กลับมาแบบ มีชีวิตชีวา ดูสดใสร่าเริงนะคะ ดูแบบว่า ไอ้ความมีเสน่ห์ของคุณเนี่ยแหละ ที่มันทำให้เขารู้สึกว่าแบบมันร้อนรนทนไม่ไหวอะ่ะ มันทำให้ตัวเขารู้สึกกลับมามี passion กลับมามีความ เสน่หาในตัวคุณอีกครั้งหนึ่งนะ ในบางท่านนะคะ คุณสองคนอาจจะ กำลังจะมีลูกมีบุตรด้วยกันด้วยก็ได้นะ ในบางท่านนะคะ อาจจะมีเกณฑ์ในเรื่องของการตั้งครรภ์นะ แล้วก็สิ่งที่เขาอยากบอกเขารู้สึกว่า ไอ้ที่ผ่านมาเหมือนว่าตัวคุณมีการบล็อกเขาไปอะ ทำให้เขาแบบติดต่อหาคุณไม่ได้ ตัวเขาเองก็กระวนกระวายใจนะคะ อยู่ไม่เป็นสุขเลยนะ เหมือนเขาก็คิดไปต่างๆนานาเลยอะ คิดหาวิธีการ นั่นนี่โน่นนะ มากมายอะที่จะแบบจะทำยังไงดีให้คุณแบบหายโกรธหายงอน ให้เราแบบกลับ มาคุยกันอีกครั้งหนึ่งได้อะจะทำยังไงที่จะแบบ กลับเข้ามาในความสัมพันธ์นี้อีกครั้งหนึ่ง หรือแม้กระทั่งว่าบางทีตัวเขาก็รู้สึกว่าเอ้ยคุณน่ะดูดีขึ้น คุณจะแบบมีคนอื่นเข้ามาหมายปองตัวคุณเยอะแยะมากมายนะ แล้วถ้าเขาแบบจะกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งอะ คุณยังจะสนใจเขาอยู่ไหมอะบางทีเขาก็รู้สึกไม่แน่ใจเหมือนกันนะ เขาอาจจะรู้สึกว่าคุณ มีตัวเลือกเข้ามาให้คุณเลือกเยอะแยะมากมายด้วยก็ได้ แล้วคุณอาจจะไม่เลือกเขาหรือเปล่า ตัวเขาเองก็รู้สึกไม่มั่นใจเหมือนกันนะคะ ว่าคุณยังจะเลือกเขาอยู่ไหมอะ แต่ว่าตัวเขายังเลือกคุณอยู่นะ ยังอยากไปต่อนะคะ กับความสัมพันธ์นี้เนาะ เพราะว่าบางท่านแบบมันก็หยุดนิ่งกันมานานน่ะ นิ่งเงียบกันไปเลยอะ ต่างคนต่างก็รอดู อย่างเชิงกันอยู่อะ ว่าอีกฝั่งนึงจะทำอะไรไหม คุณจะทำอะไรไหม เขาจะทำอะไรไหมเนอะ มองกันไปมองกันมา แต่ก็เนี่ยแหละค่ะ มันก็อาจจะแบบ ต้องกลับมาติดต่อประสานงานอะไรกันอีกครั้งหนึ่งเนาะ ตัวเขาเองนะ พยายามคิดอะ ต่อให้เขาจะอยากตัดคุณออกจากใจอะแต่มันก็ทำไม่ได้อะ ทำไม่ได้เลยอะ แล้วก็ มันก็แบบน้อยมากนะที่เขาคิดอยากจะตัดคุณออกจากชีวิตเขาอะ อารมณ์เหมือนเขาอาจจะเป็นคนที่แบบไม่ค่อยมั่นใจในตัวเองสักเท่าไหร่ก็ได้นะคะเพราะเขากลัวว่าคุณไม่เลือกเขาคุณจะไม่ให้โอกาสเขาอะเนาะ มาดูฝั่งของคุณบ้างค่ะสิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไปนะ ความรู้สึกส่วนลึกในใจของคุณที่มีต่อใครคนนั้นนะคะถ้าหากว่าคุณบอกอะไรเขาผ่านคลิปนี้ได้คุณอยากจะบอกเขากลับไปว่า2เหรียญ <laughs> มี2ดาบเหมือนกันเลยอะขึ้นมาเป็นใบที่3แล้วนะ2ดาบ อ่ะ1ไม้เท้า เด็กไม้เท้า และ ควีนไม้เท้า สิ่งที่คุณอยากจะบอกเขากลับไป คุณอย่าบอกเขากลับไปว่าความสัมพันธ์เนี้ยมันบางทีคุณก็รู้สึกว่ามัน เป็นความสัมพันธ์ที่แบบมามาหายหายรักรักเลิกเลิก on on off off นะคะ บางทีก็ดีกันคุยกันแล้วเดี๋ยวก็งอนกันแล้วเดี๋ยวก็ไม่คุยกันแล้วเดี๋ยวก็นิ่งเงียบห่างหายกันไปแล้วก็กลับมาหากันใหม่อ่ะคุณอย่าบอกว่ามันเป็นอย่างเงี้ยมาหลายครั้งแล้วอ่ะมามาหายหายอ่ะ บางทีคุณก็รู้สึกลังเลใจเหมือนกันนะ ว่าจะเอายังไงดีไม่ใช่แค่ตัวเขาหรอกที่ลังเลตัวคุณเองก็ลังเลใจเหมือนกัน เหมือนใจหนึ่งคุณก็อาจจะอยากตัดเขาออกไปแต่อีกใจหนึ่งคุณก็ยังคิดถึงแล้วก็ยังรอคอยเขาอยู่อะ ในช่วงที่ผ่านมานะคะตัวคุณเนาะ ก็พยายามไปทุ่มเทให้ในเรื่องของการทำงานนะคะพยายามจะไปโฟกัส การทำงานของคุณทำงานให้มันเยอะๆให้มันมากๆเข้าไว้จะได้ไม่ต้องคิดอะไรมากเพราะว่าคุณก็ไม่อยากจะ ตกอยู่ในภวังค์ไม่อยากจะคิดไม่อยากจะเครียดนะคะไม่อยากกลุ้มใจนะ แต่ว่า เรื่องของคนคนนี้มันก็ วนๆเวียนๆอยู่ในหัวสมองของคุณเนี่ยแหละทำให้คุณไม่สามารถตัดเขาออกจากความคิดของคุณได้อะ แล้วตัวคุณนะคะก็อยากบอกว่าตัวคุณน่ะ ก็จะรอนะคะ จะปักหลักรอนะ ถ้าเกิดว่าเขา จะทักหาคุณคุณบอกว่าคุณก็จะรอ จะรอดูเหมือนกัน ว่าเขาจะทักหาคุณไหมจะติดต่อหาคุณไหมเพราะเหมือนว่าในใจคุณน่ะคุณก็ เหมือนมันก็มีเซนส์อะไรบางอย่างที่บอกคุณน่ะ ว่า ถ้าคนคนนี้เงียบหายไปอ่ะ เดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งอ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องหาวิธีที่จะทักหรือว่าติดต่อคุณมาต่อให้คุณจะบล็อกเขาไปแล้วก็ตามอ่ะ เดี๋ยวเขาก็ต้องมีวิธีอ่ะเดี๋ยวเขาก็ต้องหาวิธีใดวิธีหนึ่งให้ได้สักทางหนึ่งแหละ ที่จะแบบ ทักคุณกลับมาเหมือนตัวคุณก็รู้แหละต่อให้คุณจะแบบบล็อกเขา เพราะว่าการบล็อกของคุณนะคะมันอาจจะ มันเป็นแค่2ดาบอะมันอาจจะ ยังไม่ได้ถึงกับบล็อกทุกช่องทางมันยังมีช่องทางให้เขาได้ติดต่อหาคุณอยู่บ้าง ไม่ได้ล็อกแบบ ล็อกทุกช่องทางซะทีเดียวนะ ซึ่งเดี๋ยวตัวเขาก็จะหาวิธีนะคะทักหาคุณกลับมาได้เองนั่นแหละตัวคุณเชื่อแบบนั้น ตัวคุณนะคะเป็นคนเก่งนะเป็นคนขยันนะคะทำงานดีมีความรับผิดชอบนะคะ บางท่านนะตัวคุณอาจจะเป็นแบบระดับหัวหน้างานนะคะเป็นผู้บังคับบัญชาเป็น manager หรือว่าบางท่านอาจจะเป็นเจ้าของกิจการทำธุรกิจส่วนตัวอะไรก็ได้นะ แล้วเวลาที่คุณทำงานคุณก็จะแบบทุ่มเทให้กับการทำงานแบบว่าเต็มร้อยอ่ะให้ใจกับงานแบบเต็มร้อยมากนะ เป็นคนที่ค่อนข้างแบบ เป๊ะอะงานของคุณน่ะมันจะต้องเป๊ะมันจะต้อง perfect อะมันจะต้องดูดีถ้างานไหนที่มันแบบว่า ไม่ได้มาตรฐานนะไม่ผ่านเกณฑ์คุณนะคะเพราะว่าคุณจะค่อนข้างแบบ มีมาตรฐานในการทำงานมีมาตรฐานมีระเบียบ มีการวางแผนในชีวิตของคุณนะคะในทุกๆอย่างอ่ะ เป็นคนที่แบบ มีระเบียบแบบแผนในชีวิตดีนะคะ ขอไพ่ Romance Angel หน่อยค่ะไพ่อยากแนะนำอะไรเพิ่มเติมให้กับเพื่อนๆคะ Stay optimistic about your love life นะคะ Give your relationship a chance และไพ่ Separation ในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะของคุณทั้งคู่เนาะที่นิ่งเงียบกันไปห่างหายกันไปบล็อกอะไรกันไปนะ มันอาจจะเป็นช่วงเวลาที่ต้องพลัดพรากจากกันไปนะคะ แต่ไพ่เขาก็บอกว่าการพลัดพรากนั้นนะเดี๋ยวมันก็ผ่านไปแหละ ก็ขอให้ตัวคุณน่ะคิดบวกเข้าไว้นะคะมองแต่ในด้านดีนะคิดถึงแต่สิ่งดีๆที่คุณสองคนเคยมีร่วมกันก็พอ และเดี๋ยวสิ่งดีๆนะคะมันก็ จะมาสู่ชีวิตของคุณทั้งสองคนนะ แล้วมันก็เป็นในเรื่องของการให้อภัยอีกครั้งหนึ่งอะ การให้อภัยการให้โอกาสกันและกันอีกครั้งนะคะในความสัมพันธ์นี้นะ บางทีคุณทั้งสองคนนะคะ ก็อาจจะ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้แหละวนๆเวียนๆนะคะ ตัดกันไม่ขาดเนาะ ถ้าเกิดว่างอนอะไรกันก่อนหน้านี้นะคะมันก็จะมีการให้โอกาสกันอีกครั้งหนึ่งนะ ก็ลองดูนะคะ เพราะว่ามันจะตัดใจจากกันก็ไม่ได้อะ บางท่านนะคะอาจจะมีเรื่องอะไรที่มันต้องรับผิดชอบร่วมกันด้วยนะ ขอไพ่ Magical Time หน่อยค่ะไพ่อยากบอกอะไรเพิ่มเติม ได้ไพ่ยูเนียนนะคะความปรองดองความสามัคคีกันนะคะจะทำให้คุณทั้งสองคนน่ะ ไปกันได้เร็วแล้วก็ไปกันได้ไกลกว่าที่เคยนะ ถ้าเกิดว่าที่ผ่านมาตัวคุณแบบ ต่างคนต่างคิดนะคะมันก็ไปกันคนละทางเนาะจุดหมายปลายทางที่คุณสองคนแบบ เคยวางแผนเคยวาดฝันกันไว้อะ เนี่ยสี่ไม้เท้าอะมันเป็น แผนที่คุณสองคนแบบเคยพูดเคยคุยเคยแบบว่า ตกลงอะไรกันไว้เนาะ มันจะไปได้เร็วกว่านะคะถ้าคุณสองคน สามัคคีกันนะ แล้วก็ เหมือนกับกำหนดจุดมุ่งหมายของคุณทั้งคู่อะปักหมุดไว้อะ ว่าเป้าหมายของคุณทั้งสองคนคืออะไรอะถ้าเป้าหมายของคุณทั้งสองคนคือ การ ได้สร้างครอบครัวกันการได้อยู่ด้วยกันการซื้อบ้านสร้างบ้านอะไรร่วมกันนะก็ขอให้คุณแบบ ปักหมุดให้ชัดเจนนะคะแล้วก็เดินไปด้วยกันน่ะไปพร้อมๆกันนะคะจับมือกันไปเนาะ อย่าแยกย้ายอย่าแยกกันไปอ่ะมันจะทำให้คุณแบบไปถึงจุดหมายปลายทางแบบ ช้ามากหรืออาจจะไปไม่ถึงเนาะ ฉะนั้นนะคะ จับมือไว้แล้วไปด้วยกันนะความสัมพันธ์นี้มันถึงจะ มีความชัดเจนมีความมั่นคงนะคะอย่างที่คุณสองคนต้องการเนาะ โอเคค่ะพลังงานความรักของเพื่อนๆนะคะก็เป็นประมาณนี้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจอยากจะติดต่อสอบถามจองคิวดูดวงส่วนตัวนะคะก็สามารถแอดไลน์มาได้นะ LINE ID นะคะก็อยู่ที่ด้านล่างใต้ description นะคะแต่ว่ามันก็จะเหมาะสำหรับผู้ที่รอคิวได้นะคะเพราะว่า บางวันก็ติดงานนะคะทำงานนะคะอาจจะไม่ได้รับคิวทุกวันเนาะ ก็ถ้าเกิดท่านใดนะคะที่รอคิวได้อยากสอบถามตารางคิวว่างก็แอดไลน์มาสอบถามกันได้นะ แล้วก็ถ้าเพื่อนๆท่านใดนะคะที่สนใจเกี่ยวกับอุปกรณ์กัวซาหรือว่าเครื่องประดับหินมงคลนะคะ ก็สามารถไปดูภาพสินค้าได้ที่เพจ Facebook กัวซาหน้าใสยกกระชับเก็บกรอบหน้านะคะแล้วก็มีอีกหนึ่งเพจนะคะชื่อเดียวกับช่องนี้เลยชื่อเพจว่า Tarot by Jummy นะคะ ก็ฝากเพื่อนๆไปกดติดตามกดไลค์ Facebook Fanpage กันได้นะ เราก็จะแปะตัวลิงก์ Facebook Fanpage ไว้ให้นะคะ ที่ด้านล่างใต้ description นี้เหมือนกันนะ เพื่อนๆสามารถคลิกลงไปได้เลยนะคะ โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะคะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบายค่ะ